เกรดต่าง
เก็บเกรดต่างๆ อย่างเงี้ยทีนี้ ทางเราได้ทุนจากวช.
ๆค่ะ
นะครับ ก็ได้รับไอ้ตัวพัฒนาตัวธนาคารผลไม้เคลื่อนที่นะครับ
ค่ะ
จริงๆเรามีอยู่2ชุด ชุดแรกเนี่ยไปตั้งอยู่ที่โครงการร้อยใจรัก
ค่ะ
ที่ แม่อายเชียงใหม่นะครับ
ไม่อาย
แต่ชุดที่2นี่จะเป็นกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนท่ามะพร้าว
ค่ะ
นะครับ ก็แต่จริงๆตัวทุนตัวโครงการเนี่ยจะเป็นสำหรับผลไม้เนาะนะครับ ก็คือมะม่วงเป็นหลักแต่ว่าที่เราออกแบบเผื่อไว้นะครับ ก็คือนอกจากมะม่วงแล้ว ที่นี่ก็สามารถที่จะผลิตตัวมังคุดแช่แข็งได้นะครับ เดิมเราก็มาดูสถานที่ก่อนนะครับเดิมทีเนี่ยเราจะตั้งตรงนู้น แต่ตรงนู้นน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทางกลุ่มชุมชนเนี่ยเขาก็ระดมทุนของวิสาหกิจเลยนะครับ ที่จะมาพัฒนาแล้วก็มาเช่าสถานที่ตรงนี้ ก็ทำโครงสร้างขึ้นมานะครับ ทีมอาจารย์จากลาดกระบังเนี่ยจากหลาย ๆ ทีมเลยนะครับ จากวิศวะนะครับ จากวิทยาศาสตร์นะครับจากสถาปัตย์
วิทยาศาสตร์ค่ะ
นะครับ จากคณะอุตสาหกรรมอาหาร
ค่ะอุตสาหกรรม
นะครับ ก็ร่วมกันออกแบบนะครับ ทั้งตัวชุดโรงงาน นะจริงๆจริงๆตัวไอ้พวกนี้นะครับมันเป็นโรงงานจำลอง นะครับ เป็นโรงงานต้นแบบ
ต้นแบบ
เพราะเราใช้ชื่อว่าต้นแบบ
ค่ะ
แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ capacity เนี่ยอาจจะจำกัดอยู่ช่วงหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าหากว่ากลุ่มชุมชนเนี่ยสามารถมองเห็นลู่ทางทางธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ที่จะต่อยอดได้ก็จะสามารถขยายได้นะครับ แต่ที่สำคัญนอกจากตัวเครื่องจักรที่เราออกแบบรองรับระบบ GMP สามารถขออนุญาตเป็นสถานที่ผลิตอาหารได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับ เรายังมีตัวเหมือน ตัวนี้เป็นฮาร์ดแวร์ นะครับ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือเป็นตัวองค์ความรู้ต่างๆนะครับที่เราทำ เพราะว่าจริงๆการทำโรงงานอาหารเนี่ย สมมติพี่มีสตังค์เนี่ย10 ล้าน100 ล้านพี่ซื้อได้เลย มาตั้งได้ แต่เชื่อได้เลย100%ที่ไม่สามารถดำเนินการได้ เพราะว่ามันมีข้อกฎหมายเต็มไปหมดเลย นะครับ มันมีแบบทั้ง กฎระเบียบข้อกฎหมายแล้วก็ มาตรฐาน
มาตรฐานอาหารใช่ค่ะ
ของสินค้าอาหารต่างๆ ประเภทอะไรต่างๆเต็มไปหมดแหละ
อย
นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว กลุ่ม
เกษตรกรอุตสาหกรรม
เกษตรกรแล้วก็กลุ่ม SME
วิสาหกิจ
เล็กๆเนี่ยจะติดตรงนี้เลย
ค่ะ
จะไปไม่เป็นเลยคือพอจะ ผลิตอะไรสักอย่างเนี่ยทำเล็กๆได้มาแล้วทีนี้จะทำโรงงานเนี่ย ทุกคนจะติดตรงนี้หมด
ค่ะ
นะครับ แค่เจอระเบียบว่าจะต้องยื่นขออนุญาตสถานโรงงานผลิต ต้องมีแบบฟอร์มต้องกรอกต้องส่งตรวจต้องวัดต้องวิเคราะห์
ต้อง ค่ะ
แล้วต้องมีเอกสารที่สามารถตรวจย้อนกลับเนี่ย นะครับ มันจะยากมากสำหรับกลุ่ม เล็กรายเล็ก ๆนะครับ ทางเราเซตตรงนั้นให้ด้วย นะครับ ตรงนั้นเราเรียกว่าซอฟต์แวร์ นะครับ จะมีฮาร์ดแวร์ละมีซอฟต์แวร์ละนะครับ แล้ว ก็มี peopleware
ค่ะ
peopleware ก็คือจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย ไอคนที่เป็นกำลังหลักพนักงานในโรงงานเนี่ยจริงๆไม่มีหรอก นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมา train กลุ่ม ทางที่พี่เนาะ
ค่ะ
ทางกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนท่ามะพร้าวที่เขาจะต้องระดมกำลังกันมาที่ว่าใครจะอยู่ในแผนกอะไรฝ่ายอะไรผลิตอะไร เพราะว่ามันจะต้องมีทั้ง raw mat ทั้ง process ทั้งบรรจุทั้งแพ็คทั้งการตลาด
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็ เราเรียกเป็น peopleware ที่เราเตรียมให้บางส่วน นะครับ ก็ educate ให้ก็จะมีอาจารย์หลาย ๆ ทีมมา
ค่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็น education ware นะครับที่เราจะถ่ายทอดองค์ความรู้ นะครับ ทั้งกระบวนการผลิตทั้งไอ้ process อะไรต่างๆเนี่ยให้แก่กลุ่มชุมชน นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งแลกเปลี่ยนทางความรู้ด้วย นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะพวกนี้เราใช้เวลาสร้าง ส่วนใหญ่จะเสียเวลาในการออกแบบวาง layout
ค่ะ
นะค่อนข้างนานเพราะว่าพื้นที่จำกัด นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องดูหมดว่าจะต้องล้างตรงไหนกี่ตะกร้า
ค่ะ
นะครับตะกร้าวางยังไงขนยังไงถ่ายยังไง ถ้าพี่ไปดูข้างหลังก็จะต้องเห็นว่ามันมีตัว roller อะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆเราออกแบบไว้หมดละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ว่าจะต้องล้างใช้น้ำอะไรเตรียมน้ำเท่าไหร่เตรียมน้ำสะอาดเท่าไหร่น้ำเสียไปไหน เปลือกไปไหน อะไรพวกนี้ต้องคุยกันให้หมด ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดตึ๊ดๆๆๆหมด
ค่ะ
เราก็เตรียมตรงนั้น นะครับ ให้ก็
มันเหมือนเป็นโรงงานเล็กๆ
ใช่
แล้วก็พร้อมที่จะเคลื่อนที่ เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ว่าในเรื่องของเกษตรเนาะเกษตรกรจะมีเป็นวิสาหกิจชุมชนเล็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องตัวเนี้ยมันเล็กเราสามารถที่จะเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆได้ดีนะคะ อีกทั้งการควบคุมคุณภาพมันจะดีกว่าโรงงานขนาดใหญ่ เพราะว่าโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยทุกอย่างมันQC ตรงเนี้ยมันต้องใช้
พอมัน mass เยอะๆแล้วมัน control ยาก
มันเยอะมันจะคุมลำบาก แต่ถ้าเป็นโรงงานตัวต่อเล็กๆเนี่ยมันเข้าถึงกลุ่มเกษตรกรได้จริง แล้วก็สามารถควบคุม คุณภาพ เราเน้นเรื่องของคุณภาพ เพราะว่าวัตถุดิบถ้าวัตถุดิบเราดีนะคะ product ที่จะออกมาต่อไปเนี่ยมันก็มีคุณภาพ ดังนั้นเราจึงรวมกันที่จะสร้างโน้ตฮาวตรงนี้นะคะ ในทีมของการออกแบบเนี่ยก็จะมีในส่วนของอาจารย์ภาคสถาปัตย์นะคะที่จะต้องดูด้วย แล้วก็อาจารย์ทางด้านวิศวะไม่ว่าด้านอาหารนะคะ แล้วก็ วิศวะ
เครื่องจักรอะไรต่าง
เครื่องจักรนะคะ มารวมกันหมดนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมค่ะ
แต่ก็
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะหมายถึงว่าพอเราตั้งตรงนี้มันก็เหมือนโรงงานนึงแหละ
ใช่
ใช่มันคือโรงังานเลยฮะ
ม นก็จะคือมีใบอนุญาตโรงงานอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่
มาตรฐานการผลิต GMP
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อย.หรือว่า
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
มาตรฐานอื่นที่เกี่ยวข้องหมด
ใช่เพราะเราออกแบบเราต้องมองตรงนั้นเป็นหลักอยู่แล้ว
อันนี้ ใช่ค่ะ
ถ้าเราทำมาแล้วตรงนั้นของไม่ผ่านตายเลย
มันก็ไม่
เหมือนของวางทิ้ง
แต่อันนี้เนี่ยคือต้องเข้าใจว่าโรงงานตัวนี้คือการแป รูปเฉพาะตัวผลไม้สด ให้มันรักษาคงคุณภาพเพื่อที่จะเป็นวัตถุดิบ
แช่แข็ง
มังคุดเนี่ยไปทำอย่างอื่น
ใช่
เราเน้นตัวสมมติว่ามังคุด ปีนี้เนี่ยออกมาล้นตลาดใช่ไหมคะราคามันตกเราก็จะเก็บตัวเนื้อมังคุดเนี่ยผ่าน process ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะได้มังคุดที่มีคุณสมบัติสดเหมือนของสดจริงๆ
เพราะจริงๆอย่างท่ามะปรางเนี่ยเขามีจุดเด่นคือ
แล้วก็ไปพัฒนาต่อไป ค่ะ
กลุ่มผู้ปลูกมังคุดเนี่ยเขารวมตัวกันเข้มแข็งมาก
ใช่ค่ะ
แล้วมังคุดของเขาทุกลูกเนี่ยไม่มีมังคุดตกพื้นเขาการันตีเลยว่า
อ่า ค่ะ
มังคุดไม่มีตกพื้นเพราะฉะนั้นถ้ามังคุดของเขาเนี่ยมันจะมีมังคุดที่เกรดที่แบบสุกแก่ๆเนี่ยแต่จริงๆความหวานมันได้คุณภาพมันดีแต่มันจะขายออกตลาดไม่ได้
อ่า ค่ะ
ก็มังคุดพวกนั้นก็สามารถเข้ามาอยู่ที่ในตัวโรงงานนี้ได้
ค่ะ
นะครับแล้วจริงๆทางบริษัทเอกชนเนี่ยมีความต้องการค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเวลาเขาจะผลิตเป็นมังคุดไปเป็นส่วนผสมของตัวเครื่องดื่มของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย คือถ้ากลุ่มนี้มี ผลิตภัณฑ์ที่แช่แข็งรอไว้เนี่ย นะครับแล้วคุณภาพดี
ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะอัพราคาได้
ค่ะ
ประมาณนี้ต่อยอดได้
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นอกจากมีมังคุดแล้วมีมะม่วงแล้วมีอะไรอื่นที่กลุ่มชุมชนที่จะสามารถที่จะพัฒนาได้ก็มาทำ
เพราะฉะนั้นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือว่ากลุ่มเกษตรกรที่จะเอาตัวนี้ไปใช้เนี่ยก็จะต้องมีห้องเย็นรองรับด้วยหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ จริงๆจริงๆเราออกแบบห้องเย็นเดี๋ยว
ห้องเย็นก็มีค่ะ
ห้องเย็นเนี่ยห้องเนี้ย